แค่น้นตอมาโคตร้อนเนี่ยุกระจกหลังเข้าไปนะวไอเยี่ยอดอแบย้มื้นเพื่อนหวานยจะมีเลือดวีดีโอเลยเนาะเลือดไม่เคยว่าเลยลาวลาวแล้วไปลองหนยไปเฮ้ยรูดไปมีก่นนได้เลยเพื่อนเราน้าเปนกรณ่นแหละอะนนีไปไหนนะรไปนี่ไอ้เยี่ยอยู่ไหนอ่าอยู่ไหนวะอยู่สประจันนะครับผมสุพรรณบุรี

นี่ครับกระเป๋ารถเมย์คนใช้เรียกคนใช้เด็กเท่ๆคนหน้เออคนใช้คนใช้อ่าอนุประธานที่ขาอยู่เนาะประธานที่ขาประธานี่ขาร้นที่ขาด่้อนค่าโอเคเขาใหญ่